เชิญเข้ามานั่งข้างใน นะนั่งข้างในแล้วก็อยู่ใน ความสงบ พนมมือ ตอนนี้นะ ท่าน แม่ทัพกำลังจุดธูปเทียนบูชา พระบรมสารีริกธาตุพร้อมจุดเครื่องทองน้อย บูชาพระบูรพาจารย์ของอาราม ซึ่งอารามแห่งนี้ เป็น อารามของพระบูรพาจารย์องค์หลวงปู่เสา กันตสิโล อยู่จำพรรษา 2457 องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตอยู่จำพรรษาปี 2460 แล้วก็อีกรอบที่2ปี 2464 ซึ่งมีอายุอารามยาวนาน ลำดับจากนี้นะขอเรียนเชิญเจริญพร ท่าน ลุงแม่ทัพได้ถวายไทยธรรม แล้วก็ถือเป็นโอกาสที่นะเป็นบุญเป็นกุศลที่ โยม ท่านแม่ทัพ ได้ มากราบแล้วก็ได้ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ บรรดาทหารหาญที่ เสียสละอย่างใหญ่หลวงเพื่อพื้นแผ่นดินไทย รวมทั้ง วาระแรกวาระที่สอง42 นาย ก็ถือโอกาสในเดชะตบะ คุณานุคุณของพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุบุญญาบารมีของพระบุรพาจารย์ของอาราม จง อำนวยผลเป็นบุญเป็นกุศล เป็นความผาสุกความเกษมสำราญให้แก่เรา ทหารหาญและที่สำคัญ นะอย่างมากนะก็ขอให้เป็นนะพลวะเป็นพละเป็นกำลังนะทั้งกำลังกายทั้งกำลังใจนะทั้งกำลังสติปัญญานะให้กับนะโยม นะลุงแม่ทัพนะได้มีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรงมีจิตใจที่ผ่องใส นะแล้วก็มีนะความคิดนะที่จะ ทำประโยชน์นะให้ได้มากกว่านี้นะก็ นะในนามของ บุญญาธิการพระคุณเจ้าหลวงปู่จามหาปุญโญ นะก็ขออำนวยอวยพร นะให้นะพวกเราท่านทั้งหลายนะในมณฑลแห่งนี้นะมีความผาสุกความเกษมสำราญนะมีความ นะ มุ่งมั่นนะที่จะทำประโยชน์สุขนะให้กับนะชุมชนสังคมนะประเทศชาตินะโดยลำดับโดยลำดับนะซึ่งวันนี้นะก็เป็นภาพอันงดงามนะตั้งแต่นะพิธีเปิดอนุสาวรีย์พลตรีธวัชชัยบุษภานะแล้วก็การบรรยายที่นะหอนะห้องประชุมใหญ่นะ หอ ห้องประชุมใหญ่นะของอำเภอนะแล้วก็มาจบลงด้วยการนะทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลให้แก่เหล่าทหารหาญนะก็ถือเป็นความงดงามนะลงตัวในนะภารกิจนะของ นะคุณโยมนะท่านแม่ทัพในวันนี้นะตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา ชันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกบลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาอายุวัต กาธนวัตกาสิริวัตกายสวัตกาบลวัตกาวันวัตกาสุขวัตกาโหตุสัพพทาอายุวันโนสุขังพลัง คงต้องเดินทาง